ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ซึมซับกระดูกอยู่อะ
เจ้า ควรหาที่ตายนัก
นี่ไงเขาให้เราดู
ไงดีข้าเอง
โอ้หัดหยกลึกลับ โอ้
โอ้โห
โอ้ท่าที่ใต้เหรอท่านั้นหรือเปล่าดาวตกนั้นหรือเปล่า โอ้โห
อุ้ยมันจะกัด
แข็งแรงจัดอ่ะ โอ้เพิ่มกำลัง อู้ อืม
โหมันโหดอยู่นะตัวนี้
ใช่
ระดับไหนเนี่ย
เออ อาจจะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบป่ะเนาะถ้าขนาดเนี้ย เพราะทางซ้ายก็หกสิบแล้วอ่ะหกสิบหกแล้ว
อืม อืม
วิญญาณที่สี่ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว
เออคนละตัว
อืม
อืม ขึ้นมาอีก
โอ้โห ลืม นี่แหละถังซานน่าจะใช้ตอนนี้ อืม
แสงอะไรอ่ะ
สีฟ้า
อ๋ออ๋อ
อ๋อใช้หอกราชาเงินพาน
โอ้โหมันไม่หล้บนะเป็นไงล่ะ
โอ โอ้โหมันโหดมากเลยอ่ะ
มั่นใจในความแข็งแกร่ง
โอ้
ว้า
โห
จับเหวี่ยงเลยดิครับ
โอ้โห
เหมือนแบบไม่กลัวเลยอ่ะเนาะ
ใช่อะ
โอ้โห
โอ้โหถังซานแบบใช้แรงเยอะเลยนะ
ถังซานวิ่งเป็นลูกขนุนเลยอะตอนเนี้ยเออ เช็ด อื้อฮือ
อ๋อ
นั่นไงเขตแดนสังหารฮะ
วิถีอาวุธลับสำนักถังร้อยภาคภาคที่สี่
อะไรอ่ะ อู้
พันหนึ่งราตรี
อู้
อะไรอ่ะ
ท่าที่สี่อาวุธลับพันหนึ่งราตรี
เฮ้ย
อาวุธลับหนึ่งพันหนึ่งอย่างใช้เส้นตรงเส้นเฉียงและเส้นโค้งโจมตีจากทุกทิศทางเว้นแต่เคลื่อนที่รวดเร็ว มิเช่นนั้นก็ไร้วิธีหลบหลีก ตามประวัติศาสตร์
เออ
เมื่อพันหนึ่งราตรีได้ออกโรงแล้ว ยังไม่เคยมีใครรอดไปได้
โอ้โห
พันหนึ่งราตรีว่ะ
โหดเกิน ไปอีกดูดิ เหมือนเร็วมากเลยอ่ะ
อู
แต่
้
ท่านี้โหดจัดเลยอ่ะ
เออ
ไม่ดึงออกมาใช้ตั้งแต่แรกๆวะหรือมันต้องทำอะไรก่อน
ไม่รู้อะ
โอ้โห
ถ้าใช้มาอาจจะต้องใช้พลังเยอะป่ะก็เลยอาจจะยังไม่ได้เลือกใช้
อืม แต่ ซ้ำครับ
มันไม่ได้ยังไง
ฉันนึกว่าอุ้ยคอหลุดเลยอ่ะ คนคนว่าใช้วินไอ
ลูกพี่ใต้เป็นไงบ้าง
ฉันนึกว่าใช้อันที่ว่าอะไรลับๆของห้าวห้าวอะไรนะ
เจ้าเดาถูก กระดูกวิญญาณนี้ คือพายุหมุนขาขวาคลั่งกระหายเลือด
อืม
ทักษะกระหายเลือดที่มันให้ ทำข้าคุ้มคลั่งได้ในพริบตา จู่โจม ป้องกันและความเร็ว ยกระดับเต็มกำลัง แต่ใช้ทักษะอื่นไม่ได้
อืมอ๋อ ถ้าใช้ก็คุ้มข้างโดยแบบ ใช้ได้ท่านี้ท่าเดียวจนกว่าจะหมด
ดูตาแดง
ภายใต้สภาวะคลุ้มคลั่งจะทำให้คนสูญเสียสติ อย่าใช้กระดูกวิญญาณตอนนี้ดีกว่า รอให้เราได้กระดูกวิญญาณส่วนหัวก่อนหลังรวมเข้าด้วยกันพลังจิตถูกยกระดับ
อืม
ก็คงควบคุมการคลุ้มคลั่งได้
เออ
อืม
นี่แหละไปเอาที่เกาะมหาสมุทรนี่แหละ
อืม
พี่ชายมาหงจิ้งเขา
อ๋อ
ประคองเขาขึ้นรถก่อน
เอออันที่เขาว่าจะได้อาวุธลับเอ้ยไม่ใช่คัมภีร์ลับของสำนักห้าวเทียนเขาได้ยังเขาไม่ได้ฉายให้เราดูอะ
ใช่แต่อาจจะได้แล้ว
เราอยากรู้ว่าได้อะไรอ่ะเขาว่าใช้อันนั้นตอนแรก
อืม อืม นั่นเป็นคัมภีร์ลับของสำนักถังว่ะ
เออนั่นแหละ
อันที่สี่ว่ะ
แผลใหญ่เกินไป
โหดจัด พันเล่นลับเลยนะ
จำเป็นต้องเย็บแผลก่อนพี่ใหญ่ใต้ช่วยกดเขาไว้ทีข้ากลัวเขาเจ็บแล้วดิ้น
ได้
นี่แหละช่วงสาวจะเห็นใจอ่ะเธอ
ใช่ ปกป้องจนแบบ
ซิงซิงทำได้ไหม
น้องเรียนการดูแลมาเหรอเรียนหมอมาเหรอ
ข้าทำได้
เย็บแผล
โอ้เย็บเถอะ
อ๋อ
ข้าเนี่ยไม่มีปณิธานหรอกขอแค่มีชีวิตเบิกบานไม่กลุ้มเรื่องกินดื่ม
เจ้าอ้วนบ้าหลบไปหน่อย
อย่า
ทั้งที่รู้ว่าข้าเร็วยังจะขวางอีก
อืมคิดถึงเรื่อง
เจ้าจงใจ
อืม
เดิม
หรือเปล่าเนี่ย
คิดถึงตอนที่ทำแบบไม่ดีกับเขา
ๆใช
แต่ว่า
่
รู้สึกผิด
ถ้าเพื่อคนที่ข้าใส่ใจข้าก็องอาจไม่กลัวตาย เออเสียงเสียง ข้าปกป้องเจ้าได้แน่ ยา
ฮะ
เจ็บ
อ้าวอ้าวอ้าว
อืม โอ้โฮ นี่แค่หมู่บ้านแรกนะ เจ็บไป หนึ่ง แล้วนะ กว่าจะถึงเกาะ
เออ ใช่ยังไม่ถึงก่อนเลยนะเนี่ย
อืม ยังโหดอะ ทางไปเกาะอะ โอ้โฮ ไม่ได้หลับได้นอน ฟันหวานเหรอ ยิ้ม <chuckles>
โอ้โอ้
ฮะ เจ้าฟื้นแล้วดีจังเลย
เสียงเสียง ขอโทษนะ ข้าไม่ได้ปกป้องเจ้าให้ดีทำให้เจ้าต้องบาดเจ็บ
เจ้าจะพูดขอโทษไปทำไมไม่ใช่ความผิดของเจ้าสักหน่อยแต่เพราะข้าอ่อนแอเกินไปถึงเป็นตัวถ่วงของพวกเจ้า
ไม่นะหากไม่ใช่เพราะเจ้าสู้กับพวกมันชาวบ้านคงถูกฆ่าไปแล้วจะช่วยพวกเขาไว้นะ
ถึงงั้นก็เถอะเจ้าก็ไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วที่เจ้าบาดเจ็บสาหัสก็เป็นเพราะมันช่วยข้า
โอ้พัน
ข้าน่ะ หนังหนาจะตายไม่กลัวเจ็บหรอกเจ้า
เดี๋ยวก็เจ็บ <chuckles>
สตรีพวกเปราะบางบาดเจ็บ
เอ๊ะ
คงไม่ดีนักหรอก
จะโง่หรือเปล่าเนี่ยมีใครได้แผลแล้วไม่เจ็บแล้ว
ได้ยังไงก็ไม่มีใครห่วงข้าอยู่แล้ว
เออ
งั้นเจ้าก็นอนไปเถอะ
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
<chuckles> คนแอบดู
เออเออ
นี่
เออ
นี่
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
เออ
ฮะ ฮะ
คือ
เออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
เจ้าอ้วน
อ๋อ
เจ้านี่มันโง่โดยแท้
ถูกต้อง เจ้านี่คนโง่จริงแท้แน่นอน
อ๋อ ทำไมพวกท่านว่าข้าแบบนี้ล่ะข้าทำให้เสียงเสียงโกรธตรงไหนกันน่า
เป็นเหมือนคนที่แบบ เสือผู้หญิง แต่ไม่ทันผู้หญิงเนาะ
เจ้าอ้วน
ใช่ไหม?
อ๋อ
เจ้าคิดว่าถ้าเสียงเสียงไม่ห่วงเจ้า
มือใหม่
เออ
จะยอมเฝ้าอยู่ข้างกายรอให้เจ้าฟื้นเหรอ
<chuckles>
<laughs>
อ๋อ
หืม
อ๋อ ที่แท้เสียงเสียงก็หมายความแบบนี้นี่เอง
อืม เจ้าอ้วน ต่อไปการปกป้องเสียงเสียงมอบให้เจ้านะ
เออไม่มีปัญหาพี่สารข้ารับรองว่าสำเร็จแน่ไม่มีทางปล่อยให้เสียงเสียงบาดเจ็บหรอก โย้ย
เออ
อ๋อ
อืม
เน่ เสียงเสียงข้า
เอ๊ะ
ข้าอยู่ตรงนี้ดูสิข้าหายดีเป็นปลิดทิ้งแล้วเห็นไหมล่ะ
เออ
สารบีบไต
<chuckles> เออ ต้องมาอยู่อะไรตรงกลางนะเนี่ย
อยากฟื้นจากสภาวะอ่อนแรงให้เร็วที่สุด การฝึกฝนเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว
เขาไม่นอนเลยนะ
เออ
ตั้งแต่ได้สมุดครอบเอกภพมามารู้สึกว่ากระดูกวิญญาณร้อนรุ่มโดยเฉพาะยามใช้ทักษะวิญญาณ
อืมรู้เลยอ่ะ
ถึงแม้จะไม่ได้ทำให้เจ็บปวด แต่ยิ่งฝึกฝนเพิ่มขึ้น กระดูกวิญญาณกลับยิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆเป็นเพราะอะไรกันแน่นะ
ใครอ่ะ
อะไร
ใครเปิดอะไรเข้ามาเนี่ย
มันสว่าง
อ๋อสว่าง
เมืองสมุทร
มืดแต่เงาแบบมีคนมาหา
ถึงแล้วเมืองสมุทรอุ้ยสวยจัง อุ้ยสวยมาก สีรถเข้ากับสีเมืองเลยนะ
เออ
ดูได้นะนี่ดูสิ เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้คลื่นลมทะเลแรงมากเลย
สีชุดยังเข้าเลย
หรอกข้าว่านะอย่าไป
แต่ละคนอะ
ยิ่งชุดถังซานยิ่งเข้านะยุ่งบางนี้ว่าถังซาน
เออเอาเป็นรูปเห็ดรูปหอยไปเนาะ
ใช่
รูปเห็ดอะไรวะ รูปหอย
เมืองท่าน้ำบอก
โอ้สวยอ่ะ
เมืองชายทะเลอันดับหนึ่งฝั่งตะวันตกของเทียนตง
โอ้โห
แต่ว่า มองยังไงก็ไร้ฝั่ง เราจะไปเกาะได้ยังไง
เราคงต้องเช่าเรือสักลำเพื่อนั่งออกทะเล
ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ประมาณสิบวันก็จะถึงเกาะเทพสมุทร
สิบวัน
พี่สารวางใจเถอะ ขอให้ใช้
นี่เงินพอให้ใช้
มีสายเปย์เยอะอยู่
พอให้เงินมาเยอะ
เออ
สวยอ่ะ เออว่ะชุดถังซานเข้าจริง
ไข่มุกพวกนี้สีแปลกมาก สีชมพูสีฟ้าอ่อนสีน้ำตาลสีม่วงอ่อนมีสีดำด้วย
เอ๊ะของดีปะเนี่ย
กลิ่นอะไรในอากาศแปลกๆหน่อย
พวกท่านก็มาเมืองสมุทรครั้งแรก ที่พวกท่านได้กลิ่นคือกลิ่นทะเล ฝั่งตะวันตกของเมืองสมุทรก็คือทะเลที่งดงามลมทะเลพัดผ่านย่อมมีกลิ่นเค็มลอยมาเป็นธรรมดา
ข้าขอถามหน่อยว่าสนามประลองที่เมืองสมุทรอยู่ที่ใด
อ๋ออยู่ใจกลางเมืองหาง่ายมากๆเสี่ยวซานเจ้าจะไปสนามประลองเหรอ
ก่อนเดินทางอาจารย์เคยบอกข้าว่าวิธีต่อสู้ของที่นี่ต่างกับวิญญาจารย์ทั่วไปหากได้ประลองกับวิญญาจารย์สมุทรในสนามก่อนข้าคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อการไปเกาะของเรามากเลย
ไปลองฝีมือก่อน
ไม่มีปัญหา
ลองเชิญ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เราไปดูสนามประลองกัน รีบเร่งมาไม่ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนานแล้ว
เจ้าอ้วน การแข่งขันต้องฝากเจ้าแล้ว
อ๋อ เออคือ โอ้
โอ้
โอ้โห
นโปเลียน
แมงกะพรุน โอ้โห
เร็วหน่อยรีบไปลงเดิมพันฝากสองพี่น้องการแข่งใกล้เริ่มแล้ว
อ่าลงมา
เข้าสู่สนาม
ลงกับเสียงเสียง
แข่งประลองวิญญาณสองต่อสอง